ตู้กับข้าวมันเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นสัญลักษณ์ของอาหารที่เราจะนึกถึงเวลาเรากลับบ้าน เราเราคัดสรรวัตถุดิบที่ค่อนข้างดีถ้าไหนคุณภาพไม่ดีเราก็จะแบบ ส่งคืนเลยเรายอมไม่ขายเพราะเรารู้สึกว่า อาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วลูกค้าทานแล้วก็ต้องควรได้รับสิ่งดีๆอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับชื่อกบนะครับธนพัฒน์นนท์สกุลนะครับเป็นผู้บริหารร้านตู้กับข้าวครับ ก็ร้านตู้กับข้าวนะครับเปิดมาหกปีแล้วนะครับเมื่อก่อนตึกนี้เป็นตึกเก่าสามตึกที่อายุร่วมร้อยกว่าปีนะครับก็ด้านข้างของตึกนะครับก็จะเป็น แม่น้ำที่เขาไว้แบบถ่ายโอนสินค้าแล้วห้องนี้เป็นโกดังที่เก็บสินค้าของคนสมัยก่อนครับผมถ้าเลือก location ที่นี่ก็คือมันเหมือนเป็น เป็นถนนที่เราผ่านประจำอยู่แล้วแต่เรามองข้ามอะครับตอนผมเลี้ยวเข้ามาเส้นนี้ผมปกติผมขับผ่านทุกครั้งเลยเหมือนวันนั้นนะห้องนี้มันมันว่างแล้วก็เหมือนกับถูกมองข้ามเหมือนกับคนไม่ไม่ค่อยสนใจในในถนนเส้นนี้ครับแต่ผมมองว่าตึกนี้สวยมากมันเหมือนขาดขาดการขัดเกลาที่ดีครับแล้วก็ตอนนั้นมีความเชื่อในเรื่องของพระพิฆเนศด้วยเหมือนท่านร้อยให้ใครสักคนหนึ่งมาปัดกวาดร้านให้สวยงามอะไรครับพอเราจอดรถมาส่องดูว่าเอ๊ะตึกนี้มันเป็นของใครทำไมมันว่างอะไรครับก็เห็นพระพิฆเนศที่เราเห็นอยู่ด้านในตอนนี้ครับก็อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นท่านโทรมมากเก่ามากก็เราเลยรู้สึกว่า หรือว่าท่านรอเราอยู่อะไรเงี้ยครับก่อนหน้านี้ทำร้านอาหารมาอยู่แล้วครับในธุรกิจร้านอาหารมาประมาณสิบกว่าปีแล้วพอทำไปได้สักเจ็ดปีแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะมี character ที่ชัดขึ้นก็เลย อยากมีร้านอาหารพื้นเมืองที่อยู่ในเมืองเก่าภูเก็ตสักร้านหนึ่งผมว่าคำว่าตู้กับข้าวมันพอฟังแล้วมันรู้สึกอบอุ่นครับนึกถึงคุณแม่ที่บ้านว่าแบบเมื่อเรากลับจากโรงเรียนแล้วเราก็อยากกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะถามแม่แม่มีกับข้าวไหมแม่อยู่ไหนกับข้าวแม่ก็จะบอกว่าอยู่ในตู้กับข้าวไปเปิดดูได้เลยอะไรประมาณนี้ครับตู้กับข้าวมันเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นสัญลักษณ์ของอาหารที่เราจะนึกถึงเวลาเรากลับบ้านตามชื่อตู้กับข้าวเลยเรารู้สึกว่าอยากให้รู้สึกอบอุ่นเข้ามาแล้วไม่ได้ต้องพิธีรีตองต้องหรูหราจนเกินไปเราเซตไปที่ในเมนูอาหารหรือการ present ของจานอะไรเงี้ยเรารู้สึกให้มันให้มันเข้าใจง่ายแต่เป็น ความรู้สึกที่ดู ดูสวยงามแต่สบาย นะครับเราเราคัดสรรวัตถุดิบที่ค่อนข้างดีกะปิแล้วก็ต้องไปเลือกจากแหล่งที่เรารู้สึกว่าสะอาดปลอดภัยจริงๆถ้าไหนคุณภาพไม่ดีเราก็จะแบบ ส่งคืนเลยเรายอมไม่ขายเพราะเรารู้สึกว่า อาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วลูกค้าทานแล้วก็ต้องควรได้รับสิ่งดีๆอะไรเงี้ยครับ ก็เมนูแรกเลยก็คือหมูฮ้องภูเก็ตนะครับอ่าผมไปกินมาหลายร้านผมก็ยังมั่นใจว่าของที่ร้านเราก็ยังรสชาติไม่เหมือนที่อื่นเรามีสูตรลับนิดนึงอีกอันหนึ่งเป็นแกงปูหมี่หุ้นใบชะพูอันนี้เป็นเป็นอะไรที่คนชาวต่างชาติหรือคนกรุงเทพหรือนักท่องเที่ยวมาก็จะชอบทานเพราะรู้สึกว่ามันมันมีความเผ็ดเค็มหวานมันมีความกลมกล่อมแล้วก็ทานคู่กับเส้นหมี่หุ้นแล้วก็ร้านเราเสิร์ฟคู่กับกระเทียมเจียวแล้วก็คู่กับเนื้อปูสดๆอะไรเงี้ยครับมันมันอร่อยเข้ากัน แล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นเหลี่ยมต้อผัดเคยเค็มหมูเหลี่ยมต้อก็คือเป็นเนื้อหมูส่วนใต้ราวนมเป็นเนื้อหมูที่มีความคล้ายๆหมูสามชั้นแต่มันน้อยมากนะครับแล้วก็เมนูที่สี่ก็ ผัดกะเป๊ะกุ้งสด กะเป๊ะกุ้งสดก็จริงๆหายากปีหนึ่งออกสักครั้งหนึ่งแต่แล้วเราก็พยายามพยายามหาให้ให้ได้บ่อยๆนะครับต้มส้มภูเก็ตปลาย่างมีความคล้ายต้มยำนะครับออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะครับ จากหกปีที่ผ่านมาที่ที่ที่สังเกตลูกค้าใช่ไหมครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็เป็นกลุ่มคนไทย ที่เป็นมาจากภาคอื่นๆนะครับร้านตู้กับข้าวก็เปิดทุกวันนะครับก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มนะครับครัวปิด สองทุ่มครึ่งนะครับทุกวันร้านตู้กับข้าวนะครับตั้งอยู่วัดเลขที่แปดถนนพังงาตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับถ้าสังเกตดีๆก็อยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทยสาขาอำเภอเมืองนะครับหรือเยื้องๆตรงข้ามกับโรงแรมออนๆนะครับผมหรือถ้าให้ดีก็ search ใน Google Map ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าตู้กับข้าวนะครับผมเจอเลยครับ